สวัสดีค่ะ พาทำไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ไข่ต้มยางมะตูม ไข่มีเหลือ3ฟอง เราจะต้มหมด3ฟอง ทำง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก ไข่อย่าเอาใหม่มากนะคะ มาแล้วถ้าใหม่มากก็นำไปตากแดดสักแดดหนึ่ง ถ้าใหม่มากเราจะแกะไม่ออก เพราะว่าการต้มไข่ง่าย แต่การแกะจะยากนะคะ ถ้าไข่ใหม่จะติดเปลือกมากๆ ไข่มะตูมเราออกมาจะไม่สวยนำไข่ที่เราจะต้มลงไป ให้ท่วมนะคะ ให้ท่วมนะ รอยตุ๊บป่องนี้ไม่ได้นะคะ เห็นผิวอย่างนี้ก็ไม่ได้ ใส่จนท่วม ใส่จนเต็ม เสร็จแล้วยกไปตั้งไฟค่ะในนี้ใส่เกลือลงไปหน่อยค่ะ ในไข่ต้มใส่เกลือลงไปหน่อย ใส่น้ำส้มลงไปหน่อยค่ะ สัก2หรือ3ช้อนโต๊ะประมาณนี้ เราไว้แบบนี้ให้เขาเดือด ตอนนี้เราก็เตรียมฝานะคะ เตรียมฝาไว้นะคะ เตรียมฝาที่ปิดแล้วสนิทลงไปเลย ไม่มีรูนะคะ ต้องไม่มีรู เพราะว่าเราจะอบเขาไว้เนาะ วิธีต้มแต่ละคนไม่เหมือนกัน สูตรเราเราจะทำของเราแบบนี้แล้วค่ะ ต้มจนกว่าเขาเดือด เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่จับเวลานะ รอให้เขาเดือดพล่านๆก่อนค่ะ รอให้เดือดจนตรงกลางบ๋อมๆขึ้นมาก่อน ตรงกลางขึ้นเป็นน้ำบ๋อมๆแล้ว สักแป๊บนะคะ ได้ประมาณนี้แล้ว ปิดไฟเลยค่ะ ฝานี้ครอบลงไป แล้วปิดไฟ จับเวลา 5 นาที จับเวลา 5 นาทีนะคะ หลังจากปิดฝาปิดไฟ ปิดฝาปุ๊บปิดไฟเลย แล้วก็จับเวลาเลยค่ะ 5 นาที ในกรณีไข่แดงสุกหน่อยนะคะ ถ้าไข่แดงต้องการให้เป็นยางมะตูมมากกว่านั้น หมายถึงว่าให้นิ่มกว่านั้น 4 นาที นิ่มมากกว่านั้นอีก 3 นาทีค่ะ ในกรณีที่เราปิดฝาแล้วนะ ถ้าต้องการนิ่มๆเลยก็ 3 นาที ต้องการให้นิ่มน้อยหน่อยก็ 4 นาที ให้พอดีพอดีที่เราทานก็ 5 นาที สุกกว่านั้นก็ 6 นาทีเพิ่มเอาค่ะ หลังจากที่เดือดพล่านแล้วก็ปิดฝาเนี่ยค่ะ ของเรา 5 นาทีนะ เราจะจับที่ 5 นาทีนะคะ ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ตักใส่ในน้ำเย็น ตักเขาขึ้นมาใส่ลงไปในน้ำเย็นค่ะ การใส่น้ำส้มลงไปหน่อยนึงในขณะที่เราต้มไข่ ใส่น้ำส้มลงไปหน่อยนึงหม้อเราจะไม่ดำค่ะ หม้ออลูมิเนียมส่วนมากถ้าเรา ต้มไข่จะเป็นกำมะถันเขาจะเป็นดำๆแต่ถ้าใส่น้ำส้มสายชูเขาจะไม่ค่อยเป็นค่ะ ขั้นตอนการปอกนี่แหละค่ะจะยากกว่าการต้มการต้มไม่ยากอะค่ะ แต่ปอกนี่ไม่ค่อยได้เพราะว่า ผิวเขาจะนิ่มมาก มือเบาๆ เอาเยื่อออกก่อนนะคะเยื่อไข่ขาวๆเนี่ยต้องเอาออกก่อนแล้วก็จะลื่นหน่อยนึง เราจะมาผ่าดูนะคะ อันนี้ หลังจากเดือดพล่านๆไปแล้วปิดฝาปิดไฟ จับเวลา5นาที ถ้าต้องการให้ดิบกว่านี้หมายถึงไข่ยางมะตูมดิบกว่านี้นะคะก็4นาที3นาทีร่นเวลาขึ้นมานะคะ3นาทีเราก็จะได้ไข่แดงที่ดิบๆหน่อย4นาทีก็จะสุกขึ้นไปหน่อย5นาทีก็จะสุกมากหน่อย ที่บ้านทาน5นาทีไข่แดงจะสุกนิดนึงแต่ไม่แข็งนะคะมาผ่าดูค่ะ ถ้าต้องการให้ดิบกว่านี้ก็จับเวลาเพียง3นาทีนะคะหลังจากเราปิดฝาหม้อแล้วจับเวลาเพียง3นาที ตักขึ้นมานอกน้ำเย็นได้เลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ